สวัสดีครับ วันนี้จะพามาคาเฟ่ลับในอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีนะครับเป็นคาเฟ่ที่ข้าวต้มมัดอร่อยมากแปลกเนาะปกติคาเฟ่ต้องดังเรื่องเบเกอรี่เค้กอะไรต่างๆนะครับแต่ที่นี่ข้าวต้มมัดกับเต้าหู้ทอดนี่โดนใจผมที่สุดครับคนแถวนี้น่าจะรู้จักกันดีครับชื่อร้านแพทริกคาเฟ่ตั้งอยู่ที่บ้านหินกองหมู่แปดตำบลห้วยทรายอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีนะครับการเดินทางถ้ามาจากกรุงเทพมุ่งหน้าไปสระบุรีเลยแยกหินกองมาแล้วก็ยูเทิร์นตรงเกือกม้านะครับวิ่งคู่ขนานย้อนมาเลี้ยวเข้าซอยตรงป้ายสำนักงานที่ดินสระบุรีนะครับขับเข้ามาเรื่อยๆจนเจอสี่แยกให้เลี้ยวซ้ายแล้วก็ขับตรงมาอีกประมาณห้าร้อยเมตรจะเจอร้านอยู่ทางซ้ายมือนะครับเลยสำนักงานที่ดินหินกองมาประมาณสามร้อยเมตรร้านใหญ่โตมากไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีที่จอดรถนะครับร้านเป็นโทนสีขาวตกแต่งแบบสไตล์บ้านตะวันตกมีทั้งโซนด้านนอกด้านในนะครับกว้างขวางมุมถ่ายรูปเยอะต้นไม้สวยๆทั้งนั้นเลยมีโซนสัตว์เลี้ยงเข้าได้ด้วยนะครับตัวอาคารเนี่ยจะมีสองอาคารหรูหรามากถ้าถามว่าที่นี่มีอะไรบ้างก็เยอะจนบอกไม่ถูกกันเลยนะครับเพราะเขามีทั้งอาหารยุโรปอิตาลีไทยอีสานเวียดนามญี่ปุ่นมีเต้าหู้ทอดทำเองนะครับข้าวต้มผัดสามสีชื่อดังที่ได้สูตรมาจากในรั้วในวังแล้วก็มีเมนูอื่นเกินกว่าหนึ่งร้อยเมนูครับผมพามาดูข้าวต้มมัดหรือว่าข้าวต้มผัดกันก่อนเลยที่นี่เขาจะเรียกข้าวต้มผัดนะครับเสียดายมาตอนห่อไม่ทันนะครับตอนนี้เขานึ่งเสร็จแล้วทำวันหนึ่งสี่ห้าร้อยมัดต้องมีนะครับเพราะว่าขายดีมากๆเป็นข้าวต้มมัดสามสีสวยมากนะครับสีขาวนะครับสีม่วงอัญชันแล้วก็สีเขียวใบเตยมีไส้กล้วยกับไส้เผือกอร่อยมากครับหวานมันกำลังดีอาหารทุกอย่างตั้งใจทำพี่ปุ๊กเจ้าของร้านเป็นคนลงครัวเองด้วยครับอาหารหลากหลายมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับวันนี้ก็จัดเต็มอลังการเหมือนเดิมครับเริ่มกันที่เมนูง่ายๆที่ไม่คิดว่าจะอร่อยขนาดนี้นั่นก็คือเต้าหู้ทอดนี่แหละครับเต้าหู้ที่นี่ทำเองนะครับว่างขนาดทำเต้าหู้เองเพื่อทำขายเมนูนี้เมนูเดียวครับมันจะนุ่มและหอมมากกินกับน้ำจิ้มมะขามเข้มข้นมีถั่วคั่วให้เคี้ยวกรุบๆอร่อยเข้ากันที่สุดครับเต้าหู้ทอดชุดละหกสิบห้าบาทแล้วก็อานิสงส์ที่ได้จากการทำเต้าหู้ก็คือน้ำเต้าหู้นั่นเองนะครับชามนี้ห้าสิบบาทสาดเครื่องมาอย่างแน่นเลยครับมาดูเมนูยำกันบ้างนี่คือยำปลาร้าแซลมอนไข่กุ้งนะครับราคาสามร้อยยี่สิบบาทแซลมอนสดมากน้ำยำแซ่บหอมปลาร้ารสจัดนะครับมีไข่กุ้งเพิ่มความอร่อยจานนี้คือตำเส้นเล็กครับเมนูสุดฮิตของสาวๆเลยทีเด็ดจะอยู่ที่ปลาร้าที่หอมนัวสูตรนี้ทางร้านก็ต้มเองเหมือนกันนะครับแล้วก็เส้นเล็กเหนียวนุ่มถ้าเลือกเส้นเล็กดีๆกับปลาร้าดีๆเนี่ยจะอร่อยมากมีใส่หมูยอด้วยนะครับแล้วก็มีแคบหมูที่ร้านทำเองเหมือนกันคือใจคอแกทำเองหมดเลยครับเนี่ยครับแคบหมูอบเองทอดเองนะครับกินเล่นกรอบๆนะครับส่วนส้มตำเขาก็ตำได้แซ่บสุดซวงเลยจานนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อมานี่คือเมนูจานใหญ่ที่สุดของวันนี้แล้วนะครับยกมาเห็นครั้งแรกก็ตกใจเลยซี่โครงหมูบาร์บีคิวกับซอสพริกเม็กซิกันครับซี่โครงหมูย่างมาทั้งแผงแบบนี้เลยนะครับทาซอสจนฉ่ำซึมเข้าไปในเนื้อเสิร์ฟมากับสลัดมันบดแล้วก็ซอสสามชนิดซี่โครงเปื่อยกินง่ายครับรสชาติหวานๆเผ็ดๆหอมเครื่องเทศแบบฝรั่งต่อมาเป็นเมนูแหนมเนืองครับทางร้านก็ทำหมูยอเองอีกแล้วครับเป็น finger food ของเวียดนามนะครับกินเป็นเมนูเรียกน้ำย่อยก็ได้แป้งแหนมเนืองห่อกับหมูยอแล้วก็ผักต่างๆน้ำจิ้มแหนมเนืองหวานเค็มกลมกล่อมหอมมันจากถั่วตัดกับพริกน้ำส้มรสเปรี้ยวๆเผ็ดๆนะครับเป็นเมนูสุขภาพที่กินได้ไม่มีเบื่อชุดนี้ห้าไม้สองร้อยห้าสิบบาทครับและนี่คือไก่ย่างนะครับเป็นสูตรสมุนไพรที่หมักข้ามคืนก่อนเอามาย่างจนเนื้อนุ่มหนังกรอบตัวละสอง ร้อยแปดสิบห้า บาท ต่อมาเป็นสลัดหมูย่างอะโวคาโดครับประกอบด้วยผักสลัดกรอบๆกินกับสันคอหมูย่างที่หมักจนเข้าเนื้อแล้วก็อะโวคาโดผลไม้เมืองหนาวที่อร่อยและมีประโยชน์พอกินกับหมูย่างและน้ำสลัดครีมกับผักกรอบๆนะครับมันเลยกินเพลินได้จนเกือบหมดจานครับราคาสองร้อยห้าบาทนะครับต่อมาตอนนี้เขากำลังทำจ้อปูครับทำเองอีกแล้วแล้วบอกเลยว่าจ้อปูไม่ได้ทำง่ายๆนะนี่คือหมูบดมีเนื้อปูผสมลงไปด้วยนะครับแล้วก็ปรุงรสเอามาแผ่บนแผ่นฟองเต้าหู้ที่ได้จากการทำเต้าหู้นี่แหละจากนั้นก็ละเลงเนื้อปูลงไปครับปูแน่นมากแล้วก็มัดเป็นลูกๆเสร็จแล้วเอาไปนึ่งก่อนนะครับพักให้เย็นนะครับแล้วก็เอามาทอดจนเหลืองกรอบนอกนุ่มในปูเน้นๆลูกใหญ่มากครับเสิร์ฟห้าลูกพร้อมน้ำจิ้มบ๊วยราคาสามร้อยบาทต่อมาจานนี้เป็นสปาเกตตี้ขี้เมาทะเลครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทรสชาติเป็นผัดขี้เมารสจัดแบบไทยๆเลยซีฟู้ดก็จะมีกุ้งหอยแล้วก็ปลาหมึกนะครับอันนี้แนะนำเลยอร่อยจริงราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทครับแล้วก็จะมีอส่วนหอยนางรมด้วยราคาสองร้อยยี่สิบบาทใช้แป้งอส่วนผสมจานต่อจานจากนั้นก็ใส่หอยนางรมลงไปครับโอ้โหหอยอย่างเยอะละเลงไข่สามฟองผัดกับแป้งแล้วก็หอยให้เข้ากันครับเสิร์ฟในกระทะร้อนถั่วงอกผัดนี่ขาดไม่ได้เลยสองร้อยยี่สิบบาทนะครับจานนี้อันนี้ก็อร่อยนะครับคือเขาทำหลายอย่างจริงแต่ว่าสุดทุกอย่างอย่างอส่วนเนี่ยถ้าเกิดเอาสูตรไปเปิดร้านอส่วนอย่างเดียวนะรับรองคนแน่นร้านอีกเหมือนเดิมครับนอกจากอส่วนแล้วก็จะมีหมดแหละครับผัดไทยหอยทอดอย่างผัดไทยจานนี้ก็หนึ่งร้อยบาทผัดเส้นกับซอสมะขามน้ำตาลเคี่ยวนะครับใส่ไข่ใส่เต้าหู้ถั่วงอกกุ้ยช่ายง่ายๆธรรมดาแบบนี้เลยนะครับแต่อร่อยรสชาติหวานเปรี้ยวเค็มสามรสและที่พิเศษคือมันมีกลิ่นไหม้ของน้ำตาลนิดนึงหอมไปทั่วร้านเลยครับมาดูเมนูพิซซ่ากันครับนี่คือพิซซ่าฮาวายเอียนหน้าแน่นมากราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทมากันได้ที่ Patrick Cafe นะครับร้านเปิดทุกวัน เก้าโมงครึ่งถึง สามทุ่มครึ่งครัวปิด สามทุ่มนะครับมีห้องส่วนตัวห้อง วี ไอ พี นะครับชั่วโมงละสามร้อยบาทก่อนกลับก็อย่าลืมมุมของฝากจากชุมชนตรงนี้นะครับเยอะแยะมากมายข้าวต้มผัดต้องซื้อกลับเลยนะครับไปกินเองก็ได้ไปฝากข้างบ้านก็ดีนะครับเป็นคาเฟ่ที่มีทุกอย่างจริงๆครับพิกัดและรายละเอียดลงไว้ให้ในคอมเมนต์แล้วครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ